สวัสดีครับผมนนท์ละเมอครับ
สวัสดีผมเอก
สวัสดีครับผมนนท์ละเมอครับ
ตลกป่ะ
สวัสดีครับผมนนท์ละเมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนนท์ละเมอครับ
สวัสดีครับผมเอกละเมอครับ
วันนี้ครับเราจะเอารถมาเหยียบสิ่งของ
ไปดูกันเลยครับว้าว
ว้าวมันตัวอะไรนะ
โอ้มันสุดยอดมากเลยว้าวว้าว
ไปดูกันเลยครับ แล้วเรามาดูสิ่งแรกกันเลยครับตุ๊กแกครับจับได้เมื่อคืนครับ ว้าวลูกแกไม่เป็นอะไรเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับตุ๊กแกมันแข็งแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราไปลองของต่อไปเลยครับ
เราย้ายโลครับ
อย่าไม่ให้ถ่าย
ครับย้ายครับ เราโดนถ่ายรูปครับยามถ่ายรูปเราไปครับ
ทุกคนดูสิว้าวเรามาถึงที่หมายใหม่แล้วแล้วเราก็มาทดลองอันต่อไปเลยนั่นก็คือถุงตด โอ้ว้าวดูนี่สิดูสิถุงมันแตกละเอียดเลยกลิ่นนี่ใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม
ว้าว3ถุงก็เหม็นอย่างนี้แหละเนาะ
งั้นเราไปลองอันต่อไปกันดีกว่าเนาะ
ว้าว
โอเค
ว้าว
ว้าวอย่าอ้วกนะเพื่อน
ต่อไปเป็นไข่ครับมาดูกันเลยครับ
เอ้ยเกือบแตกแล้วเกือบแตกแล้ว
มีคนดูด้วย
ว้าวเรามีท่านผู้ชมด้วยครับ
ว้าวเป็นไงครับ
เป็นไข่ดาวเลยเนาะ
เหยียบเป็นไข่ดาวเลยครับ
ทำยังไงให้เหยียบเป็นไข่เจียวอ่ะ
ต้องทอดครับว้าว
โอ้ อลังการมากเลยครับท่านผู้ชม
สุดยอดเลยครับ
อย่านะอย่าเนาะ
ต่อไปนะครับผมไก่โอ๊กนะครับโอ๊กยังไงใช่ไหมมันโอ๊กอย่างนี้ แล้วเนาะเอาแล้วเนาะพร้อมแล้วเนาะท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์อีกรอบนึงนะครับไปดูเหยียบไก่โอ๊กกันเลยครับ ว้าวไก่ร้องเลยละเนาะ
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าไก่ยังมีชีวิตอยู่ว้าว
อันต่อไปนะครับเป็นยาสีฟัน โอ้ว้า
ว้า
ว
วเป็นยังไงครับท่านผู้ชม
ยาสีฟันพุ่งเป็นสีฟ้าเลยครับพุ่งเป็นสายยาวสายตรงเลยครับท่านผู้ชม
สีมันสวยเนาะ
โอ้โหดูนี่สิ้
โอ
อู
โยน้ ว้าว โอ้ว้าว โอ้ ว้าวเราจะเอาถุงลูกโป่งครับมาลองดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ว้าว
ว้าว
โอ้
ยอดไปเลยครับ
มันแตกหมดเลยเนาะทั้ง3ลูกเลยเนาะ สิ่งของชิ้นต่อไปแล้วเนาะอันนี้เนาะสวยๆเนาะ ว้าว
ดูสิท่านผู้ชมมันแตกเป็นเม็ดๆมันเป็นเม็ดสีนะ
ดูตี โอ้ว้าวนี่
แล้วดูนะมันนุ่มนิ่มนะ
นุ่มมากเลย
นุ่มมากเลยท่านผู้ชม
โอ้
มา
ไหนโอ้
<laughs> เอาแล้วเนาะเอาแล้วเนาะ
เอาแล้วเนาะ เมื่อกี้ก็โยนถุงตดใส่กูโยนไม่ถ่ายเนาะเอาจนได้เนาะ
ไม่แตกด้วยเนาะ
ไอ้เหี้ยเกือบเล็กขอไม่ทันเลยสัส
สองรอบแล้วเนาะ
ที่ต่อไปเป็นมะเขือเทศเนาะไปดูกันเลยเนาะ
ครับ โอ้
โอ
เหลืออีกลูกหนึ่งนะฮะ
้ อีกลูกหนึ่งเละเลยครับ
เอาให้มันแตกไปเลยเนาะอีกลูกหนึ่งเนาะ
ว้าว
มันเละเลยเนาะ
สุดยอดไปเลยครับ
น่ากินเนาะ
ดูความละเอียดของมันครับ สุดยอดไปเลย
โอ้รถเหยียบแล้วรถเหยียบกูเนาะ
โอ้ว้าวไอ้สัตว์ว้าวไอ้สัตว์ว้าวหน้ากู
ว้าว
อันนี้ใครวะกล้องขึ้นเหรอ
และนี่ก็เป็นสิ่งของไม่ใช่สิ่งของดิคนรถ vs คนชมกันเลยเนาะ เรามาดูกันเลยครับว่ามันจะรอดหรือไม่รอด ว้า
ว้าวดูนี่ส
ว โอิ้ยังคนยังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
หัวหลุดแขนหลุดแต่ตัวยังไม่เป็นอะไรเลยครับ
แขน โอ้อัศจรรย์นักเหลือเกินมันช่างงดงาม
ช่าง
ยังไม่โดนเหยียบมาก่อนเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องละเมอนะครับ
ว้าวคนล่วงจากรถเลยครับว้าวทำไมนั่งไม่ดีเลยครับว้าวสุดยอดเลยครับโอ้ไข่แตกครับตุ๊กแกออกมาด้วยครับว้าวใส่หัวด้วยครับ
กูได้ออกกล้องแล้วว่ะ ว้าวกูต้องว้าวพอดวะ
<laughs>